ข้อนี้โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูป แล้วให้เราหาว่า x มีค่าเท่าใด จากสูตร ผลรวมของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นผลรวมของมุมทั้งสี่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับบวกกันได้ ห้าเอ็กซ์ ลบ ห้า เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เราแก้สมการโดยย้าย ห้า ไปบวกกับ สามร้อยหกสิบ ได้ สามร้อยหกสิบห้า แล้วย้าย ห้า อีกตัวที่คูณ x อยู่เอาไปหาร สามร้อยหกสิบห้า ผลลัพธ์ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสาม ดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสาม